第五课，就买这件吧。
Lesson 5. Take this one.
课文一，在家里。
Text 1. At home.
晚上我们去饭馆吃饭怎么样？
我不想去外面吃，我想在家吃。
那你准备做什么呢？
就做你爱吃的鱼吧。
New words.
外面，准备，就，鱼，吧。
课文二，在商店。
Text 2. In a store.
帮我看一下这件衣服怎么样？
颜色还可以，就是有点大。
这件小的怎么样？
这件不错，就买这件吧。
New words.
件，还，可以，不错。
课文三，在教室。
Text 3. In the classroom.
今天去不去打球？
这两天有点累，不去打球了。
你在做什么呢？是在想昨天的考试吗？
是啊，我觉得听和说还可以，读和写不好，很多字我都不知道是什么意思。
New words.
考试，意思。
课文四，在公司。
Text 4. In the company.
休息一下吧，喝咖啡吗？
不喝了，我已经喝两杯了。
是呀，咖啡喝多了对身体不好。
以后我少喝一点，每天喝一杯。
New words.
咖啡，对，以后。
โอเคค่ะ ตามแบบเรียนเมื่อสักครู่ยังจำเรื่องได้อยู่ไหมนะ今天晚上วันนี้他们พวกเขาตอนเย็นเนี่ย在哪吃饭กินข้าวกันที่ไหน เขาอยากจะไป饭馆ใช่ไหมคนแรกที่ ยื่นข้อเสนอบอกว่า我们今天我们晚上去饭馆吃饭怎么样ใช่ไหมคะเขาบอก我不想在外面我不想在外面吃饭我想在家吃饭เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบว่า他们在哪吃饭ใครตอบได้ เดี๋ยวให้คิดนะคะ อันนี้คืออยู่ใน text ที่หนึ่งนะ พี่จางหลงข้อหนึ่งค่ะ今天他们在哪吃饭
今天他们在家吃饭。
嗯对他们在家吃饭นะคะ今天他们在家吃饭ข้อหนึ่งตอบว่า今天他们在家吃饭นะคะ เพราะว่าจะทำ你爱吃的鱼ใช่ไหมคะทำปลาที่เธอชอบกินก็แล้วกัน ข้อ2เป็นอยู่ใน text ที่2他觉得那件衣服怎么样เขารู้สึกว่าเสื้อตัวนั้นเป็นยังไงนะแบบเรียนเมื่อกี้เขาว่าไงคะ颜色还可以ใช่ไหมคะสีพอใช้ได้แต่就是有点大ใช่ไหมคะมันใหญ่ไปสักนิดเพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาตอบตรงนี้ว่า他觉得เขาถามว่า他觉得那件衣服怎么样他觉得เขารู้สึกว่า颜色ถามผู้หญิงเนาะ他觉得颜色还可以ใช่ไหมคะสีได้เป็นไงคะ就是有点大ใช่ไหมคะใหญ่ไปนิดหนึ่ง有点大ข้อ3ค่ะ เมื่อกี้ทำไมไม่ไปเล่นบอลใช่ไหมคะ ข้อนี้ค่ะ今天去不去打球？这两天有点累เหนื่อยค่ะนิดนึง不去打球了。你在做什么呢？是在想昨天的考试吗？是呀，我觉得听和说还可以，读和写不好，很多字我都不知道是什么意思นะเพราะนั้นเขาจะถามว่า เขาถามมาว่า他今天为什么เพราะอะไร不去打球了ทำไมวันนี้เขาถึงไม่ไปเล่นบอลเพราะอะไรคะเหนื่อยนิดหน่อยใช่ไหมคะ ตอบว่าอะไรดีคะพี่จางหลง 他为什么不去打球เหนื่อยนิดหน่อยก็คือ他有
他有点累。
点好他有点累นะคะเธอเหนื่อยนิดหน่อยนะ有点累累累累เหนื่อย有点累นะคะ แล้วโอเคข้อ4ค่ะ范冰冰她觉得昨天的考试怎么样他觉得เขารู้สึกว่า昨天的考试怎么样สอบเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
他觉得听和说还可以，
听和说
读和写不好。
读和写不好读อ่าน和写และการเขียนเป็นไง不好สอบได้ไหมเนาะ ข้อ5ค่ะพี่หวังถ้าเทคสุดท้ายใช่ไหมคะที่จะดื่มกาแฟกัน他为什么以后每天就喝一杯咖啡ทำไมเขาถึงบอกว่าอีกหน่อยจะดื่มกาแฟแค่วันละแก้ว ถอยมาดูแบบเรียนหน่อยสิ เนี่ย休息一下吧喝咖啡吗不喝了我已经喝两杯了是啊咖啡喝咖啡多了对身体不好以后我少喝一点儿每天喝一杯อีกหน่อยจะดื่มน้อยลงละจะดื่มวันละแก้วเพราะอะไรคาเฟ่对身体不好ใช่ไหมคะเพราะว่าคาเฟ่ตัวเฮอตัวเลอะประโยคนี้เลยใช่ไหมคะ对身体不好เพราะฉะนั้นเราตอบว่า他为什么以后就喝一杯咖啡因为บอกว่าอะไรคะ 咖啡喝多了นะคะ กาแฟดื่มเยอะๆแล้วเนี่ย对身体不好นะคะ咖啡喝多了对身体不好นะ กาแฟดื่มมากไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพ เราจะใส่พินอินให้นะคะ นะคะ เอาใหม่นะ今天他们在家吃饭วันนี้พวกเขาทานข้าวอยู่ที่บ้าน他觉得颜色还可以นะคะ他觉得颜色还可以就是有点大ใหญ่ไปนิดนึง ข้อ 3 ทำไมถึงไม่ไปเล่นบอล他有点累นะคะ他有点累เลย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 นะข้อ 4他觉得เราซื้อเขียนทิ้งผิดนะเนี่ย 听和说还可以นะ他觉得เขารู้สึกว่าฟังกับพูดยังพอทำได้นะ他觉得听和说还可以แล้วก็读和写不好读和写不好นะข้อ 55 เพราะว่ากาแฟดื่มเยอะๆแล้วไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ咖啡喝多了对身体不好กาแฟดื่มเยอะๆไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ